ข่าวร้ายวันนี้เราจำเป็นต้องตัดต้น Bone Blossom ของเราทิ้ง ส่วนข่าวดีคือ วันนี้ตัวผมและเพื่อนๆ น่าจะได้เห็น Bone Blossom 1,000 trillion หรือว่า 1,000 ล้านล้านครับ ดูหน้ากูในกล้องสินึกว่าอยู่ในเทค เพราะก่อนหน้านี้ตัวเกมได้ทำการอัปเดตสิ่งนี้มานะครับ sprinkle ระดับ Grand Master ซึ่งปกติแล้วสูงสุดมันจะเป็นแค่ Master ครับผม ก็จะทำให้ Bone Blossom เราใหญ่ยักษ์ยิ่งขึ้น คิดว่าคราวนี้อาจจะมีให้เห็นพัน roll ครับ และครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีที่ยืนในเซิร์ฟเลยครับ ถ้าผมทำสำเร็จเพราะไม่ใช่แค่ sprinkle ใหม่ครับ พี่ปิมได้ทำการทำแมวส้ม rainbow ใหญ่ยักษ์ให้เราถึง 7 ตัว และมีกบยักษ์ไว้เห่าเป็น combo ทำผลยักษ์ซึ่งปกติเราก็ใช้ combo นี้เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีให้เห็น Bone Blossom พัน roll และพันล้านครับผมว่าถึงแต่ว่าการทำอะไรอย่างนี้งานช้างครับคุณผู้ชม patch ที่ผ่านมาผมก็ได้ทำการปลูกแครอทเพื่อเอาสถานะใหม่ๆมาเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำเป็นอย่างแรกคือคัดแครอทที่ไม่ได้ใช้ทิ้งหูดูแครอทอันนี้ดิมี meteoric กับสถานะ oil นะสองสถานะใหม่นะหูพันล้านมีให้เห็นทุกคนทั้งสถานะใหม่ทั้งผลใหม่ ลงมาด่วนเลย Spinosaurus rainbow ของพี่บวกกับหมึกยักษ์สุดเท่เรา reclaim ต้นแรกกลับมาก่อนโอเคกลับมาให้หมดเลย Grand Tomato Sunflower และจากนั้นปลดล็อกหัวใจทุกผลเพื่อให้สไปโนซอรัสของเราย้ายสถานะไปหาผลที่มีหัวใจนะครับ แล้วก็ปลดล็อก Bone Blossom ต่อ ทีนี้สูตรเดิมครับ ทีนี้ทุกสถานะจะย้ายมาอยู่ที่ Moon Blossom แล้วเดี๋ยวเราค่อยโยกกลับไปที่ Bone Blossom พัน roll ใหม่ของเรา โอเค มันเริ่มย้ายแล้ว สวยสวยสวยโอเค เจอดอกนี้แล้วโอเค ต่อจากนี้เราจะรอสถานะทั้งหมดถูกโยกย้ายมาที่ Moon Blossom นะครับ น่าใช้เวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวลงหมึกไปเพิ่ม ปั๊บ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 น่าจะไม่กี่ชั่วโมงเสร็จครับ เพราะว่าหมึกยักษ์เราแป๊บเดียวก็ลั่น skill ให้แล้วครับ นี่ครับหมึกยักษ์เราเริ่มแดกสถานะแล้วครับ และแดก Bone Blossom ด้วย จากนั้นก็จะมาแปะที่ Moon Blossom เรามาแล้วครับผมทีเดียว 10 กว่าสถานะ ไม่กี่ชั่วโมงเสร็จระหว่างรอสไปโนซอรัส rainbow กับหมึกย้ายสถานะ ผมไปลองเล่นเกมเกมหนึ่งดีกว่า เห็นเขาบอกเกมดี very good นั่นก็คือเกม Dragon Raja ReRise คือเกมมือถือ RPG ภาคใหม่ล่าสุดในซีรีส์เดียวกับ Dragon Raja ซึ่งพัฒนาโดยทีมงานดั้งเดิมของ Arcosaur Games ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเกมสุดฮิตนี้ ตัวละครคลาสสิกอย่าง Uesugi Erii โนโนะและอื่นๆถูกนำกลับมาในเวอร์ชันใหม่ ด้วยสไตล์ภาพวาดแนวอนิเมะที่สวยงามยิ่งขึ้นพร้อมชุด skin หลากหลายสุดเท่และล้ำสมัยบรรยากาศเมืองสุดแฟชั่นในเกมจะมอบประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่างกับผู้เล่น และดูเพชรพี่น้อง 999,999 เอาไป test กาชาก่อนเลยครับผมซัดไปเลย 10 roll แรกครับผม พี่มาแล้วน้อง เอฟเฟกต์การสุ่มกาชาสวยงามตามคาดใส่ไปเป็นอย่างไรฮึบพับพัชโชเฮ้ยรถไฟฟ้ามาแล้วเธอ อันนี้คือเกลือหรือว่าดวงดีอ่ะ มีตัวทองอยู่เต็มหมดเลย เอดนา
尻に剣。
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มินาโมโตะจิเมะเกินไปเป้า เอดนาแตกตั้งแต่10 roll แรกเลยเหรอ ล็อกไอดีกันอีกแล้วเป้าเนี่ย ขอลอง10 roll ดีฟาบโอเค รู้เรื่องครับผม rate ปกติมาแล้วจ้า นี่ตัวนี้น้องหัวแดง ตัว limited แชทสุ่มสดซัดเลยครับผม เอาเอ้ยแปลกๆว่ะ ไม่ใช่จากนี้ไปฉันจะเป็นเลขาของท่านกูหาอูเอซุงิกูได้เลขาเชยเอาละครับ มาแล้วครับเราไปแหละอูเอซุงิแน่นอน
私たちは
มาแล้วครับผมธีมญี่ปุ่นอย่างนี้
いつか正義を振りか私たちはみんな小さ
น่ารักเกินสองตัวในโลเดียว โดนล่อซื้อแล้วกายหงิดแล้วเพื่อสังเกตไหมเสียงสุดน่ารักอ่ะเนี่ย
私たちはみんないつか正義を振りかざすヒーローに殺される。
เสียงดีเกินใช่ครับ เป็นนักพากย์ระดับมืออาชีพมาพากย์ครับผมอย่างตัวนี้ก็เป็นคุณเซกิเนะฮิโตมิมาพากย์นะครับผมและระบบนี้ครับสัมผัสระบบการเล่นเชิงลึกภายในโหมดนิเบอร์ลุงที่อัดแน่นด้วยกลยุทธ์และระบบพัฒนาตัวละครในช่วงเปิดตัวเกมเนี่ยจะมีอีเวนต์และภารกิจมากมายพร้อมของรางวัลเพียบเกมเล่นง่ายไม่กดดันโดยผู้ช่วยในเกมจะช่วยคุณทำภารกิจได้ทั้งหมดได้คลิกเดียว รับของรางวัลง่ายๆประหยัดเวลาสุดๆตัวเกมเปิดดาวน์โหลดเป็นทางการแล้วนะครับดาวน์โหลดตอนนี้รับฟรีตัวละคร SSR ทั้งหมดเพียงล็อกอิน7วันหรือเข้าร่วมกิจกรรมช่วงเปิดเกมรับตัวละคร limited สุดพิเศษ Uesugi Erii ทันทีติดตามโซเชียลทางการและร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลสุดพรีเมียมอย่าง Nintendo Switch 2 iPad Air 7 และอื่นอีกมากมายใส่โค้ดที่แสดงบนหน้าจอนี้เพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษจากกายหงิดเท่านั้นอย่าลืมนะครับ Dragon Raja ReRise ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเจอกันในเกมครับผมตอนนี้กลับไปปลูกผักก่อนดีกว่า
3 days later.
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่กรง Bone Blossom ของเราเกม bug ครับ Rainbow Spinosaurus ของเราไม่สามารถโยกสถานะออกจาก Bone Blossom ได้และ bug มาหลายวันแล้วครับไม่แก้สักทีคุณเหลือจะเชื่อมัน bug ครับทุกคนและเจนเดียวไม่แก้ bug เลยปล่อย bug ยาวๆจนผมต้องปรึกษากับลุยเจียของเซิร์ฟแล้วได้ข้อสรุปว่าต้องใช้ T-Rex เพื่อที่จะกินสถานะของ Bone Blossom เรามากระจายให้กับ Moon Blossom และมันใช้เวลานานมากเพราะว่ามันกระจายไปกระจายมาแบบโต้ไปโต้มาครับผมจนผ่านไป3วันก็กระจายสถานะ Bone Blossom มาสู่ Moon Blossom ได้เกือบครบแล้วครับถ้าเป็นสไปโนซอรัสเนี่ยไม่กี่นาทีจบแล้วทุกคนแต่มีสถานะหนึ่งที่เอาออกมาไม่ได้มันไม่โดนสักทีนั่นก็คือสถานะ aromatic นะครับก็ต้องยอมทิ้งครับ3วันแล้วรอต่อไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะเติบโตแล้วครับเจ็บปวดมากแต่ถึงเวลาแล้วลาก่อน Bone Blossom ดูราคาสิ327 trillion ลาก่อน เรียบร้อยอีกลูกครับ อีกลูก และลูกสุดท้ายแล้วเจอกันลูกพ่อ ไม่เป็นไร ลูกใหม่1,000 กิโลเอาละ Bone Blossom พร้อมลั่นเจอกันที่ 1,000 กิโลพร้อมยังครับทุกคนกายหงิดพร้อมแล้ว Sprinkle 5 อันครับผมมีหมดทุกชนิดปักเลยนะครับ Basic Sprinkle Grandmaster Sprinkle อันใหม่ใช้อะไรก็เดิม Advanced Sprinkle Master Sprinkle และ Godly Sprinkle แล้วจากนั้นทีเด็ดที่สุดของเรา คาถาอัญเชิญ แมวยักษ์ rainbow จากหมู่บ้านคนฮางาคุเล่เฮ้เฮ้เฮ้มาเด้โอ้โห อาจารย์กบมาด้วยเว้ยกบจากภูเขาเมียคูโบแล้วนอนกันหมดครับผมจังหวะนี้รอกบเห่าแล้วเห่าออกมาบนซ้ำยักษ์1,000 กิโล1,000 กิโลเห่าเล่ เล็กจังอ่ะ หุ้ยใหญ่นะใหญ่นะเกี่ยวทั้งต้นเลยมาอีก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 เห่าอีกเห่าอีกแมวนอนเยอะมาก อุ้ยยังใหญ่แต่ยังใหญ่ไม่พอโอกาสออกอันใหญ่เนี่ยมันประมาณสุดเอ้ยแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บไพโบมาซ้ำกูออกดอกเดียวอ่ะมันต้องออก4ดอกดิอะไรอ่ะ อ่ะ ออกอันเดียวฮะ อันเดียวจริงเจนเดลมึงทำอะไรกูโอ้มีดอกเล็กข้างบนทำไมผมเกี่ยวออกมาไม่ได้อ่ะเอาไอ้เกมเล่นกูแล้วหรือมันติดหัวใจวะเฮ้ยเนี่ยมันจิ้มมันเล็กได้ ก็ไม่ได้ติดนะทุกคนไม่ได้ติดเลยเฮ้ยเจนเดลมึงเกินไปเปล่าหนองกูเสียเวลามาหลายวันมากนะกับคอนเทนต์นี่กูเจออะไร เล่นนี้มันเหมือน bug ป่ะมันโตไม่เต็มที่อ่ะมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วมันเก็บไม่ได้เนี่ยมันเก็บไม่ได้ทุกคนแล้วมันก็กดหัวใจไม่ได้เหมือนกันลองเก็บอีกทีหนึ่งดิฝับ อ่ะกูยอมเสีย Robux เลยอะ go up 375หวังว่าจะโตนะโอเคเจนเดลบอกว่าน้องกายใจเย็นนะแก้ได้แต่มึงแจก Robux ให้กูมา แต่ก็ยังดีที่แก้ได้ครบ4ดอกไหม1 2 3อีกดอกอ่ะแต่แก้ได้ไม่หมดไอชิบหายแล้วแชทแก้ได้3ดอกดอกบนสุดแก้ไม่ได้ว่ะคืออะไรวะเนี่ยเกมส้นตีนมากเลยแชทลองเก็บกบไปก่อนเด้เผื่อมันชนกันหรืออะไรแล้วกด go up นะ มันก็จะขึ้นมาแค่3ดอก1 2 3ไอเอ้ยบักชิบหายทุกคนดอกนี้ไม่โตโอ้ปวดหัวเลยทุกคนเอ้ยน่ารักคุกคิกเลยดอกเนี้ย อุ้ยนี่ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากแชทอันนี้ใหญ่มากใหญ่มากโอ้โหเนี่ยมันจะใหญ่อย่างนี้เลยทุกคนสูตรเนี้ยแต่เราก็ต้องอาศัยดวงให้มันใหญ่กว่านี้อีกนะต้องทั้งวันทั้งคืนอะระหว่างรอแชทมาดูกันว่ากี่โล212โลทุกคนได้แป๊บเดียวเลยนะ212โลอะปกติ212โลก็จะมาในทั้งคืนเด้อพลังสปริงเกิลใหม่กับแมวใหม่ของลุยเจียเรานี่คือไม่ธรรมดาก็น่าต้องปล่อยทั้งคืนครับกว่าจะได้1,000 โลที่เราหมายปองไว้แต่ตอนนี้โอกาสได้ผมต่ำลงครับเพราะมีไอ้ดอกเล็กๆดอกนี้อยู่ต้อง reclaim ก็เสียดายต้น เฮ้ยเจนเดลมึง ทำอะไรอยู่มึงแก้ bug สไปโนแก้ bug บัวบอซัมกูด้วย ทุกวันเสาร์เอาแต่แพมถึงเมียแก้ bug ก่อนเพื่อนกูขอกูจะรั่วอ่ะอันนี้น่าต้องปล่อยให้กบกับแมวเราทำงานไปยาวๆนะครับทุกคนแต่ระหว่างทางเราไม่ปล่อยให้เวลาเสียฟรีครับนี่ อัปเดตใหม่กาชาสัตว์และตั้งแต่เราเล่นแบบนี้มาเป็นครั้งแรกที่เจนเดลทำอะไรดีๆสำหรับผมนะทำอะไรดีๆให้เราบ้าง มันมีการันตีแล้วครับกูซื้อเลย125แพ็คไม่ต้องรอช้าเอาการันตี rainbow แล้วการันตี lobster เลยครับทุกคนซัดเลย20แพ็คโอ้โหทุกคนอันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับแต่ว่า Robux ผมเหลือ 270,000แล้วอะจากล้าน Robux อะทุกคนเกมมันเกินไปเปล่า40แพ็คระหว่างทางผมก็ต้องคอยออกมาเด็ดนะครับ50แพ็ค60แพ็คเดี๋ยวมาซ้ำต่อปับปับแล้วก็ run 70แพ็ค80แพ็ค90แพ็ค100แพ็ค ไม่พอเอาการันตี rainbow เลย110แพ็ค120และกูจ่ายแค่125แพ็คเท่านั้นไม่กด130ด้วยทุก Robux พี่มีค่าไอเจนเดลมันได้ผมเยอะแล้วแค่นี้ก็สูบจนผมแห้งเลยอุ้ยมาแล้วครับ Bone Blossom เราแมวน่าทรงงานกันหนักจัดปรับปรับปรับเลยเหมือนเล็กลงสปริงเกิลเราหมดหรือเปล่าเติมสปริงเกอร์หน่อย ชวบลั่นเลยลั่นเลยขอลูกใหญ่ๆหน่อยอุ้ยทำหลายอย่างจัดต้องคอยเก็บกระดูก Bone Blossom เราแล้วก็เปิดกาชารัวๆอ๋อเป็นกาชาแบบนี้โอเคโอเคมีการันตีตอนนี้เราไม่ต้องห่วงอะไรแล้วไม่ต้องห่วงเกลือแล้วครับก็จะเอาเราไปแค่100 กว่า Robux ไม่เหมือนไอ้ตะวันที่แม่งล่อกูไปเป็นแสน Robux อันนั้นทุเรศสุ่มรัวครับนี่มีการันตีเรื่อยๆถ้าอย่างนี้ชิลมันทำให้เรากดแบบมีเป้าหมายอะไม่ใช่แบบกูกดแบบท้อเมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้คนมีนาลัดเดอร์ Bone Blossom งอกก็เกี่ยวต่อแล้วจากนั้นก็สุ่มต่อครับผมเป็น step combo ครับยาวๆครับทัวร์เจอ Bone Boss 1,000 กิโล แต่น่าต้องปล่อยทั้งคืนนะผมว่าผมบอกเลยว่าถ้าเราเจอ1,000 กิโลเนี่ยพัน trillion ยังไงก็ได้ครับเผลอๆเราอาจจะมองไปที่หลักแบบ 2-3 พัน trillion แล้วหรือมองไปที่10 คิวอันนี้เวอร์เวอร์เวอร์เฮ้ยเอ้าแล้วดูอาการมาจะบอกนะว่าจบที่ เฮ้ย Bone Blossom กิโลกิโลกิโลหัวกูทิมหัวกูทิมแชทไม่ใหญ่ขนาดนั้นแต่เอาเรื่องนะลูกใหญ่ออกไม่ยากเลยทุกคนดูดิพอได้สูตรใหม่เนี่ยมี251 โลออกรัวๆเลยนะเราใช้สูตรนี้มาแค่ประมาณ10 นาทีเองนะทุกคนเราได้250 โล2อันแล้วอะแบบนี้1,000 โลอยู่ไม่ไกลแค่รอจังหวะที่แบบดวงดีติด cri อะติด critical อะตอนนี้เราเปิดกาชากันต่อโอเคการันตีต่อไปเป็นผักขี้เกียมโอ้โห และกบกูขยันเห่าซะด้วยไม่เป็นไรครับ step กระหงิดนิ้วไวอยู่แล้ว แต่อันนี้ทุเรศมากนะทุกคนไอ้ดอกเนี้ยเห็นใช่ไหมทุกคนไอ้ดอกเนี้ยน่าเกลียดมากเลยอะทำอะไรกับมันได้บ้างเนี่ยผมรู้สึกว่าที่เหลือแค่ทางออกเดียวแล้วป่ะ reclaim กับรอเจนเดียวแก้ bug ถ้ารอแก้ bug ชาติไหนวะแล้วมันทำให้เราลดโอกาสกันได้ผลใหญ่ขึ้นมาส่วนหนึ่งเว้ยเพราะปกติกบมันอ้าว ไอ้ข้างหลังดวงกาชากระหยิบมันเอาจังวะฮะมาแล้ว ทำ <laughs> อะไรได้อะโอ้โห ทุก15 นาทีให้สถานะ Molten กับ 29 ทีให้สถานะ Meteoric กูมีหมดแล้วครับต้มน้ำด่วนทุกคนน่าเอาไปต้มแดกมากไอ้ คนกระจอกสัตว์ดีไว้รอบนี้กระจอกมากกุ้ง lobster กูจะรู้อะและไอ้กายก็ไว้ใจเจนเดลไงว่าสัตว์ที่มันอัพใหม่ต้องดีอยู่แล้วไม่ได้ศึกษาอ่านสถานะก่อนซื้อกาชาไปเรียบร้อย กูชอบมึงจริงๆเลยว่ะเจนเดลกูชอบมึงมาก มึงนี่มันสุดยอดเฮ้ยแต่มีไอ้นี่อยู่ทุกคนราชากระหล่ำปีเหรอ625ได้แบบเป็น rainbow เลยอ่ะอ๋อมันมีการันตียันแบบ rainbow นั้นด้วยแล้วถ้าสายใส่สุดแบบกายหงิดอ่ะก็ไม่ควรเพราะผักมันไม่แพงถูกป่ะผมลั่นนะตรงนี้นะทุกคนอนาคตถ้ามันใส่ใจพวกผักกาชาผักเติมอ่ะให้มันดีให้มันแพงเนี่ยคุณผู้ชมได้เห็นกายหงิดเหมา625แพ็คแน่นอนเพื่อเอาผักรุ้งแต่ตอนนี้ไม่รู้จะเอาไปทำเพื่ออะไรครับทุกคนในเมื่อมันให้แบบพวกผักฟรีผักกิจกรรมอย่าง Bone Blossom แพงกว่าเราลำกันไปต่อจนกว่าจะถึงการันตี rainbow อีกรอบหนึ่งครับยาวๆยาวๆพี่ชายในเจล แต่ตอนนี้ก็ปวดหัวกับ Bone Blossom เนี่ยผมต้อง reclaim ทิ้งจริงเหรอวะ เพราะอย่างที่พูดค้างไว้เมื่อกี้มันออกทีละ3ดอกอ่ะโอกาสได้ดอกยักษ์มันก็หายไปส่วนหนึ่งอ่ะทุกคน <sighs> Reclaim ก็เสียดายต้นมันใหญ่ทำยากได้ดุงอยู่ได้ดุงอยู่แต่ยังไม่พอยังไม่พอเอ้ย เล็กไปน้องชาย นี่พี่ไม่ปลื้มเด้อเอ้ยทุกคนมันแก้แล้ว หายแล้ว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 ไอ้ อย่างนี้ออกมาทีละ4 ดอกอะทุกคนเห่าดิกบเห่าดิเห่าดิเห่าดิโฮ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 เห่าดิไม่ได้กูเห่า โอเคหายบักแล้วหายบักแล้วมึงก็เห่าซีกูจะได้รู้ว่าหายบัก ฮะ ก็ได้คิดครับเป็นปลูกเลยจะได้เห็นกันทุกคนเราได้ราชากระหล่ำปีมาแล้วครับและเรียบร้อยครับ Bone Blossom หายบักแล้วครับออก4 ดอกแล้วครับนี่3 4โอเค โอ้โหมาแล้วครับกระหล่ำปียักษ์ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ย เอ้ยดูดีนะกระหล่ำปีเอาเว้ยไอ้กระหล่ำปียักษ์ราคาดีหรือเปล่าหรือว่าสิ่งนี้มาเพื่อล้ม Bone Blossom 146 โลกี่บาท โอ้11 ล้านกระจอกแต่มันน่าสนตรงนี้มันเป็นแบบผักชิ้นเดียวเหมือนทานตะวันทุกคนแต่ชิ้นเดียวมึงช่วยมูลค่า โอ้โหทุกคนผมโดนกระหล่ำปีทับช่วยด้วยกูโดนกระหล่ำปีทับกระหล่ำปียักษ์กระหล่ำปียักษ์ทุกคนช่วยด้วยกระหล่ำปียักษ์กูโดนกระหล่ำปีทับรีคอหนีออกมา โอเคโอ้โห <laughs> หรือกายหงิดไปสายกระหล่ำปีดีวะแชทโอ้ลูกนี้279 โลแชทไอ้ เฮ้ยมาอีกแล้วอันนี้เอาออกมาก่อนนะมันมาแย่ง Bone Blossom เห่าโอเคกลับมา น่าสนใจนะให้กบเห่าเล่นยังได้ประมาณ 200-300 โลทุกคนถ้ามันติดคลีแบบ 0.1% เนี่ยน่าจะหลายพันโลอาจจะแบบมีมูลค่ามากเลยนะแต่ผมว่าไม่น่าเท่า Bone Blossom อยู่ดีงั้นเรา Bone Blossom ไปยาวๆอ่ะไอ้มาอีกแล้ว sprinkle ก็หมดเอ๊ะปักใหม่ครับ1 2 3โอเคทุกคน ไอ้ดอกนี้ bug ที่มันลอยกลางอากาศกูเชื่อมึงเลยว่ะเจนเดลกูต้องกด go up เพื่อแก้สินะ เออไม่หายด้วยโอเคหาย มึงรีดกูทุกอย่างเท่าที่มึงรีดได้กูขอบคุณมึงจริงๆว่ะเจนเดล เก็บมันเก็บมันขอหน่อยวะ1,000 โลอ่ะปิมคุงล่อไป900แล้วอ่ะไก่ขอ9 แล้วก็9 โลได้หรือเปล่า เอาให้หน่อยไอแมวไอกบ อุ้ยเกือบได้กระหล่ำปีอีกอันนึงตอนนี้เรารีบลั่นเพื่อที่จะไอ้นี่เลยครับผมเอาการอุ้ยได้ ดวงการหยิบหลังๆมันเวอร์ไปหรือเปล่าคิงกระหล่ำปีมา2 อันแล้วครับเอามาทำแต่ผมเล่นไปจนตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าผัก rainbow มันเอาไปทำอะไรได้ทุกคนเนี่ยผัก rainbow มันทำอะไรได้อะมันก็ทั่วไปปะมันไม่ได้เหมือนสัตว์ rainbow ที่ตึงกว่าเยอะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอย่าบอกนะว่า lobster rainbow กูดับโอเคดีที่ไม่ได้นะถ้าได้กูโกรธมากเพราะล็อบสเตอร์แม่งโคตรขยะ สวยสวยสวย อุ้ยมาอีกแล้วเก็บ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 เป็นไงล่ะสุ่มกาชากันต่อ เก็บโมมาซัมไปสุ่มกาชาไปแล้วมาแล้วครับผมการันตี lobster ผมตัวที่2มาแล้วครับดีใจจังเลยครับทุกคนได้ lobster มา หยุดว่ะอุ้ย ไม่พอใจเล็กไป เล็กไปครับอีรัวเลยมันจะหามากทุกคนถ้าเกิดแบบผมทำไม่ได้ใหญ่เท่าอันเก่า400กว่าโลวะ อุ้ยยังอีกไกลอีกไกลน้องชาย5แพ็คสุดท้ายเราจะไปเข้าสู่การันตีกันแล้วครับ4 3และ2จังหวะนี้แหละกล่องสุดท้ายครับฟับ ยังไงยังไงอ๋อเขาให้เป็นเรนโบว์มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห ขอบใจมากเลยเพื่อนเอ๋ยส่วนเจ้าโบนบลอสซัมตัวร้ายถ้าจะตามหา1,000 กิโลนะต้องใช้เวลาอีกหลายวันยาวๆครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันอีกทีหนึ่งตอนโบนบลอสซัมกายหงิด 1,000 trillion นะต้องใช้เวลาหลายคืนมากๆครับแล้วพบกันใหม่ใน Grow a Garden คลิปหน้า